รอยทางที่พอสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ แต่สุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 เพื่อแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินงานกว่า 34 ปี ปัจจุบันได้ประสบผลสำเร็จเป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ทุกสาขาวิชาชีพของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ ส่งผลให้ได้รับประโยชน์สุขโดยทั่วกันอย่างยั่งยืน เนื่องในปีนี้นับเป็นปีมหามงคลยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.และศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้จัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติภายใต้ชื่อฉลองราช 70 ปีเคียงคู่ทรงงาน 84 พรรษาราชินีศรีแผ่นดินเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณโดยนำผลสำเร็จของโครงการพระราชดำริที่เกิดจากทรงพระราชวิริยะอุตสาหะและทรงพระปรีชาสามารถของทั้งสองพระองค์ทั้งการพัฒนาอาชีพด้านเกษตรกรรมและงานส่งเสริมศิลปาชีพที่ล้วนนำมาเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีมีสุขของเหล่าราษฎรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เช่นจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริต่างๆอาทิการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้โดยสำนักชลประทานที่ 17 การจัดแสดงโครงการศิลปาชีพของกลุ่มศิลปาชีพจังหวัดนราธิวาสเช่นสาธิตการถักทอผ้าสานย่านลิเผากระจูดผลิตภัณฑ์ปานันการเขียนลายลงบนเครื่องปั้นดินเผาการประกวดผลผลิตทางการเกษตรและการประกวดจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในหัวข้อแผ่นดินของเรา
นิทรรศการแผ่นดินของเราเนี่ย เราให้กรอบใหญ่ๆว่าทางสถาบันการศึกษาได้ มีรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างไรแล้วก็มานำเสนอเป็นนิทรรศการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจพระราชดำริหรือว่าแนวทางการพัฒนาซึ่งโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้เรียนรู้แนวพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ ในรูปแบบต่างๆบางโรงเรียนก็เข้าใจทั้งประเทศว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าทำเพื่อราษฎรประชาชนคนไทยอย่างไรบางโรงเรียนก็ได้นำเสนอเฉพาะในพื้นที่ของตนเองในพื้นที่ภาคใต้เขาได้รับประโยชน์ยังไงเขาได้รับการพัฒนาได้รับการช่วยเหลือหรือการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างไร
ในการประกวดการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติแผ่นดินของเรา มีโรงเรียนที่เข้าร่วมประกวดครั้งนี้ถึง 17 โรง อาทิ โรงเรียนจันยาอิสลาม โรงเรียนทันทานวิทยา โรงเรียนนิรันดรวิทยา และโรงเรียนอันตันกียะอิสลามิยะ การจัดประกวดมีรางวัลสำหรับโรงเรียนที่ชนะเลิศ นอกจากจะได้รับทุนการศึกษา 50,000 แล้ว ยังได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเยาวชน1ใน 17 โรงเรียนบอกว่าที่ได้เข้าร่วมประกวดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติทั้งสองพระองค์ในครั้งนี้ รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความจงรักภักดี
ในส่วนของนิทรรศการของเรานะคะ เราก็ได้นำโครงการพระราชดำริทั้งของในหลวงแล้วก็พระราชินีเนี่ยมาทำในรูปแบบของทั้งโมเดล หรือว่าในส่วนของโมเดลรูปย่อที่เราใส่ในแผนที่ประเทศไทยในแต่ละภูมิภาคนะคะ นอกจากนี้นะคะเราได้จำลองเป็นในรูปแบบของฝนหลวงค่ะรวมถึงป้ายบอร์ดของ ราชินีค่ะ การทรงงานของท่าน เราเนี่ยได้จัดนิทรรศการออกมาในรูปแบบที่ทำให้เด็กๆเยาวชน อยากที่จะเรียนรู้ เลยทำเป็นโมเดลทั้งโมเดลที่เกี่ยวข้องกับโครงการในจังหวัดของเราไม่ว่าจะ เป็นไบโอดีเซล หรือว่าในส่วนของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองเราขอสรุปท้ายนะคะว่า รอยพระบาทไม่ได้มีไว้ให้บูชาเพียงอย่างเดียว แต่มีไว้ให้เดินรอยตามต่างหากค่ะ
นอกจากนี้เยาวชนจากโรงเรียนตันยงมัดบอกว่าการเข้ามามีส่วนร่วมจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ถือว่าโชคดีที่ได้เผยแพร่พระราชกรณียกิจของทั้งสองพระองค์ และยังบอกอีกว่าจะได้รางวัลหรือไม่ไม่เป็นไร
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รางวัลในครั้งนี้ แต่ว่าเราก็ จะได้มาดูบูธของเพื่อนๆต่างโรงเรียนค่ะว่าเขาทำกันยังไง แล้วก็เราจะได้ไปปรับปรุงใช้กับโรงเรียนของเราค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อในหลวงและพระราชินีก็คือรู้สึกปลาบปลื้มค่ะที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ อยู่ใต้ร่มเงาของท่าน ที่ท่านทำงานทุกอย่างเพื่อประชาชนคนไทยค่ะทำให้เราอยู่ดีกินดีในทุกๆวันในสังคมไทยที่ เจริญเติบโตไปตลอดเวลาแต่เราก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคงค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
คณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี วันนี้ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีอาทิคณะศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ 25 คณะศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสามพรานรุ่น 6 นำโดยพลเอกวินัยพัทยกุลกลุ่มนโมพุทธายะ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนหนองฉางวิทยาจังหวัดอุทัยธานีสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีกลุ่มแม่บ้านรวมทรัพย์อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์สมาคมนักเรียนศิษย์เก่าราชาธิวาส โรงแรมสยามธาราพาเลสจังหวัดมหาสารคามบริษัทแสนพินิจ 2011 จำกัดจังหวัดมหาสารคาม ครูและนักเรียนโรงเรียนวัดบางตลาดยอดสวัสดิ์ประชาสวรรค์ประชาสรรค์อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเลยโรงเรียนสุราษฎร์ธานี 2 พร้อมคณะกรรมการสถานศึกษาเครือข่ายผู้ปกครองและครูจังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะชาวสวนอำเภอแกลงจังหวัดระยองคณะแม่บ้านวัดเขาต่ออำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่คณะหนึ่งใจให้ธรรมะเทศบาลตำบลประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีชมรมผู้สูงอายุอบต.สำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองคณะศิษย์หลวงปู่เจี๊ยะจุนโทวัดถ้ำจุนโทอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและวัดป่านาแองญาณสัมปันโนจังหวัดอุดรธานีและชาวเขาเผ่ามูเซอร์อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางร่วมกับสถาบันขงจื่อเส้นทางสายไหมทางทะเลจัดโครงการพัฒนาทักษะด้านภาษาเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครพระพรหมมังคลาจารย์ประธานสถาบันขงจื่อเส้นทางสายไหมทางทะเลมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสารรุ่นที่ 1 ในโครงการพัฒนาทักษะด้านภาษาเมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ซึ่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลางและสถาบันขงจื่อเส้นทางสายไหมทางทะเลจัดอบรมขึ้นเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาทักษะภาษาจีนรวมทั้งวัฒนธรรมจีนให้แก่บุคลากรศาลเยาวชนและครอบครัวกลางโดยทำการเรียนการสอนในวันเสาร์และอาทิตย์ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม 2559 มีผู้ผ่านการสอบตามเกณฑ์จำนวน 85 คน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหน่วยงานและจังหวัดต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ อาทิองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางร่วมกับอำเภอแจ้ห่มและองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุกจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 โดยมีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในกิจกรรมร่วมกับพันเอกภานุวัฒน์เหนียวแน่นรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 นำคณะผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดอำเภอข้าราชการกลุ่มพลังมวลชนและนักเรียนนักศึกษาในเขตตำบลแม่สุกและตำบลอื่นๆในอำเภอแจ้ห่มรวมกว่า 1,500 คนปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดชนิดต่างๆลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติห้วยทรายขาวจำนวนกว่า 20,000 ตัวปลูกพันไม้ยืนต้นและพันไม้โตเร็วลงบริเวณพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขตป่าชุมชนบ้านศรีบุญเรืองหมู่ 3 ตำบลแม่สุกอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเนื้อที่กว่า 473 ไร่รวมกล้าไม้ที่ปลูกจำนวน 16,000 ต้นอาทิต้นสักไผ่ประดู่ไม้แดงมะค่าโมงและราชพฤกษ์เพื่อแสดงความจงรักภักดีเพื่อสนองพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าไม้ในพื้นที่ป่าต้นน้ำและการจัดการทรัพยากรประมงเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนสารอาหารโปรตีนให้แก่ราษฎรในพื้นที่ชนบท สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรีจัดงานมหกรรมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงโครงการ 8 อำเภอ 8 หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 เพชรบุรีสร้างสุขด้วยหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงแรมรอยัลไดมอนด์อำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีโดยมีนายสนิทขาวสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีเปิด ในงานมีการมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยงานและบุคคลที่สนับสนุนการดำเนินงานโครงการมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่หมู่บ้านที่ผ่านการคัดเลือกตามกิจกรรมการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดเพชรบุรีดีเด่น 8 หมู่บ้าน และมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่หมู่บ้านที่พัฒนาเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 503 หมู่บ้านการดำเนินโครงการดังกล่าวเป็นการบริหารจัดการชุมชนแบบบูรณาการที่เข้มแข็งและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนให้ยั่งยืนเพื่อให้จังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดแบบอย่างที่มีการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในระดับหมู่บ้านครอบคลุมทั้งจังหวัดเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนสร้างสุขอย่างยั่งยืนทั้งนี้ทางจังหวัดเพชรบุรีจึงมีแนวคิดในการขยายผลการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงให้ครอบคลุมทั้ง 586 หมู่บ้าน ที่บ้านหาดศาลเจ้าตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายชาญศักดิ์ทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่ทะเลเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ซึ่งทางเทศบาลตำบลหาดเล็กร่วมกับกลุ่มองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นตำบลหาดเล็กจัดขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำเพื่อให้ประชาชนมีอาหารสัตว์น้ำไว้บริโภคในครัวเรือนและมีอาชีพจับสัตว์น้ำจำหน่ายเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว โดยดำเนินการปล่อยพันธุ์กุ้งแชบ๊วยและปลากระพงขาวรวม 8,400,000 ตัวลงสู่ทะเลหน้าชุมชนบ้านหาดศาลเจ้า จังหวัดราชบุรีร่วมกับสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีจัดโครงการขยายงานหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาและทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย 60 ปีเพื่อให้บริการตรวจรักษาผ่าตัดตาแก่ผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสที่มีปัญหาด้านสายตาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆระหว่างวันที่ 24 สิงหาคมถึง 2 กันยายน 2559 ที่โรงพยาบาลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี นางพัชราภรณ์แสวงศักดิ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีกล่าวว่า โครงการนี้ประชาชนในท้องที่จังหวัดราชบุรี โดยเฉพาะผู้ยากไร้และด้อยโอกาส จะได้มีโอกาสเข้าถึงบริการทางสาธารณสุข ด้านดวงตาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงทั้งนี้จากการตรวจคัดกรองให้บริการผู้ป่วยโรคตาในวันแรก มีผู้มารับบริการแล้ว 1,161 ราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรคเกี่ยวกับต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อหิน และโรคเปลือกตา สำหรับพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ ที่โรงเรียนคูเต่าวิทยาหมู่ 8 ตำบลคูเต่า อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นายทรงพล สวัสดิ์ธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ซึ่งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประจำปี 2559 โดยมีส่วนราชการเอกชน และรัฐวิสาหกิจ ร่วมออกหน่วยไปจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และให้การบริการแก่ประชาชนด้านต่างๆ ในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ โดยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสดังกล่าวด้วย โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์มีประโยชน์แก่เกษตรกรเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากได้นำนักวิชาการและบริการด้านการเกษตร ทั้งดิน พืช ปศุสัตว์ ประมง ชลประทาน และบริการอื่นๆ ไปให้บริการถึงพื้นที่ทำให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ และรับบริการด้านการเกษตรได้ตรงตามความต้องการ และทันต่อเหตุการณ์ สารคดีฟังคิดทำตามเพื่อความพอเพียง ในวันนี้ขอเสนอ เครือข่ายสถาบันการศึกษา สืบสานพระราชดำริรุ่นที่ 3
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดโครงการเครือข่ายสถาบันการศึกษาสืบสานพระราชดำริต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ให้กับคณาจารย์จำนวน 91 คนจากสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา 51 แห่งทั่วประเทศ
เป็นเรื่องที่ดียิ่งที่ สำนักงานกปร.ได้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาตั้งแต่รุ่นที่1และก็สืบสานมาจนถึงรุ่นที่3ในวันนี้ เป็นที่น่ายินดียิ่งที่ทางสถาบันอุดมศึกษา และสถาบันการศึกษาระดับสูงได้เห็นความสำคัญของโครงการนี้สำนักงานกปร.คงจะจัดหลักสูตรเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเป็นการจุดประกายให้กับบรรดาท่านครูบาอาจารย์จากทุกสถาบันต่างๆในประเทศของเราได้หันมาดูศาสตร์ใหม่นี้นะแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่ต่อไป
ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับทราบถึงแนวพระราชดำริจากการบรรยาย และได้ศึกษาแนวทางการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ จากการเยี่ยมชมและลงมือปฏิบัติในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ผมคิดว่าประโยชน์ต่อผมเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็เกิดประโยชน์กับนิสิตด้วย เพราะว่าผมก็ได้นำกิจกรรมต่างๆ ที่ผมได้มาเห็นเนี่ยครับได้พบเจอเนี่ยจากโครงการพระราชดำริเนี่ยนะครับไปสอนเด็กด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าได้ดูพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับ อาจจะได้รู้เลยว่า ตัวพวกเราเองอะทำงานน้อยมาก น้อยมากนี่หมายถึงว่าไม่ได้น้อยเพื่อตนเองนะครับ น้อยมากเพื่อสังคม ครับถ้าเทียบกับพระองค์ท่าน ครับ
ทุกกิจกรรมนะครับ ทุกโครงการผมว่า ทำให้ผมเปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากว่าท่านได้ทรงงานอย่างหนัก ถึงแม้แต่ละที่จะอยู่ห่างไกลแต่พระองค์ทรงยังไปได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้หลัก ปฏิบัตินี้ เอาไปใช้ต่อไปว่าต่อให้งานหนักแค่ไหน ผมก็จะทำเพราะท่านทำได้ ผมก็จะทำได้
เครือข่ายสถาบันการศึกษาจะรวมกันเป็นพลังในการสืบสานและถ่ายทอดองค์ความรู้จากแนวพระราชดำริ รวมถึงผลสำเร็จจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปสู่นิสิตนักศึกษาและประชาชนได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและชัดเจนต่อไป
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเป็นประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์อย่างอเนกอนันต์
น้ำพระทัยอันกว้างใหญ่ที่ช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารโครงการมากมาย มหาศาลที่พระองค์ท่านได้มีเมตตาต่อ พวกเราชาวไทยไม่ว่าจะเป็นโครงการศิลปาชีพโครงการป่ารักน้ำทุกโครงการล้วนแต่ทำให้ คนไทยนั้นสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเลี้ยงดูตัวเองเป็นกำลังสำคัญของชาติได้ เนื่องในโอกาส ที่พระองค์ทรงพระชนมายุ 84 พรรษา ปวงข้าพเจ้าและนักศึกษามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรขอพระองค์ทรง พระเจริญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานสุขภาพในแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานสร้างเกียรติยศชื่อเสียงและความเจริญก้าวหน้า นอกจากจะต้องใช้วิชาความรู้ที่ดีแล้ว แต่ละคนยังต้องมีจิตใจที่มั่นคงในความสุจริต และมุ่งมั่นต่อความสำเร็จเป็นรากฐานรองรับ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสริศวภาฤกษ์สนันท์สวัสดีค่ะ